วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตพอร์ตหุ้นเดือนมิถุนายน 2563 กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองของใกล้ตัวคุณอยู่กับเบสอธิคุณนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตพอร์ตหุ้นที่ DCA ไว้นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 3 แล้วนะฮะ โดยเดือนนี้เนี่ยผมเติมเงินเข้าไปอีก 500 บาท เท่ากับว่าเงินต้นรวมทั้งหมดในพอร์ตนี้นะครับอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ โดยหุ้นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาเนี่ยจะมีตัวอมตะ มีแบม มี CPALL มีสวัสดนะครับ แล้วก็วันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยผมมีการปรับสัดส่วนนิดหน่อยนะครับ โดยอมตะถือเท่าเดิม แบมถือเท่าเดิมนะครับ CPALL ซื้อเพิ่มขึ้น 7 หุ้นนะครับ แล้วก็ตัวกัฟโดยกัฟเนี่ยผมซื้อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ขายไปแล้ว แล้วก็กลับมารับใหม่อีกนะครับ แล้วก็มีการปรับลดสวัสดลงเหลือ 5 หุ้นนะครับ ตัวกราฟนะครับผมซื้อไว้ที่ 36.5 บาท แล้วก็ CPALL เนี่ยผมซื้อไว้ที่ 68.25 นะครับ มูลค่าพอร์ตณปัจจุบันของพอร์ตนี้นะครับอยู่ที่ 1,521.86 บาท ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ที่ประมาณบวก 1%นะครับ ลดลงจากของเดิมนะฮะ เดือนที่แล้วเนี่ยมันบวกอยู่ประมาณ 4%นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ 1%โดยกราฟเนี่ยผมมองว่าราคาก็น่าที่จะเข้าไปซื้อได้ ด้วยความที่พอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ต DCA ตัวน้อยๆนะครับ ก็ตัวไหนมีกำไรก็อาจจะขายไปก่อน แล้วก็อาจจะกลับมารับใหม่เพื่อสร้างกำไรให้พอร์ตโตนะ ซึ่งธุรกิจของกราฟนะครับในระยะยาวยังมีแนวโน้มในการเติบโตได้ต่อ โดยเมื่อเรามาดูที่ตัวกำไรในไตรมาส 1 ของปี 63 เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวกราฟนะครับเขาขาดทุนนะฮะอยู่ที่ 400 กว่าล้าน เมื่อเรามาดูในตัวงบการเงินเนี่ยก็คือหลักๆนะครับ ตัว รายได้จาก การขายนะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันยังมีกำไรอยู่นะฮะตัวธุรกิจหลักเขาแต่ว่าเขาเนี่ยมาขาดทุนเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะอยู่ที่ 900 กว่าล้าน EBIT ของเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่นะ แต่กราฟเนี่ยเขามีการกู้หนี้เพื่อมาลงทุนหนักนะฮะแบบหลายโครงการมากเลย คราวนี้เนี่ยมันทำให้ตัวต้นทุนทางการเงินของเขามันก็สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อลองมาหักลบกบหนี้กันแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวเขานะฮะขาดทุน เมื่อเรามาดูค่า PE ของกราฟนะครับอยู่ที่100กว่าเท่าเนาะแต่ผมมองว่าตรงนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตัวโปรเจกต์ในอนาคตของกราฟเนี่ยก็ยังมีรองรับอยู่นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องของตัวการปิดดีลมอเตอร์เวย์นะครับที่ร่วมกับ BTS แล้วก็ตัวซีโนไทยรวมถึงมีตัวโรงไฟฟ้าที่กำลังจะเปิด COD อีกนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว โครงการอื่นๆ อย่างเช่นตัวมาบตาพุดเฟสที่ 3 โครงการ One Bangkok อะไรเงี้ยนะครับรองรับอยู่อีกนะ ซึ่งตัวกราฟเนี่ยผมมีวิเคราะห์หุ้นไว้นะครับในซีรีส์วิเคราะห์หุ้นเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในช่องนะครับ ตัวต่อมานะครับที่ซื้อ CPALL เพิ่มเนี่ยคือด้วยความที่ CPALL นะครับเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆ บริษัทหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ถ้าเรามาดูในตัวงบการเงินของเขาแบบคร่าวๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวหนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น Nature ของธุรกิจนี้นะครับคือเขามีเจ้าหนี้การค้าเยอะนั่นเองซึ่งเจ้าหนี้การค้าเนี่ยก็จะไม่มีตัวดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายนะครับตรงนี้ก็เลยไม่น่าที่จะต้องกังวลเท่าไหร่นะครับตัวราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ68บาทกว่าๆนะครับผมก็มองว่ามันเป็นราคากลางๆค่อนข้างไปทางสูง นะครับแต่ว่า ก็ยังน่าสนใจอยู่ด้วยความที่ตัวยอดขายของเขานะครับถ้าเรามาดูในไตรมาสแรกเนี่ยมันไม่ได้กระทบเลยนะฮะจากการที่รัฐบาลเขาปิดล็อกดาวน์อะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเซเว่นก็ยังเปิดอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวกำไรสุทธิเนี่ยก็ค่อนข้างทรงๆนะฮะแล้วก็ตัวกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับก็บวกนะครับตัวลงทุนเนี่ยก็อาจจะมีลบเพราะว่าเขาก็มีการขยายเพิ่มนะฮะอย่างล่าสุดก็คือปิดดีลตัว Tesco Lotus นะครับแล้วก็มีการจะขยายตัว CP ไปที่กัมพูชากับลาวอะไรพวกนี้เพิ่มด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าในอนาคตนะฮะตัว CP เนี่ยน่าจะสามารถสร้างกำไรได้เยอะพอสมควรเลยนะครับจากการขยายธุรกิจของเขาเพราะว่าเขาก็มีทั้งตัว ขายส่งนะฮะก็คือตัวแมคโครมีตัว Modern Trade นะฮะที่เป็น Hypermarket ก็คือตัว Tesco Lotus นะครับแล้วก็มีตัว Convenience Store ก็คือร้านสะดวกซื้ออย่าง 7 นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้การต่อรองกับซัพพลายเออร์มีความได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า volume ที่เขาจะสั่งเนี่ยมันอาจจะมากขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องของตัวต้นทุนเนี่ยเขาสามารถที่จะบีบได้ถูกลงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะฮะสำหรับใครที่กำลังจะซื้อหุ้นก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูด้วยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเราเข้าสู่หน้าฝนกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ป่วยไปทั้งอาทิตย์เลยนะฮะก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับก็ยังทำคลิปอยู่นะยังไม่ได้หายไปไหนนะครับยังไงอย่าลืมดูแลทั้งตัวสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพของพอร์ตกันด้วยนะครับถ้าดูแล้วชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเงินทองของใกล้ตัวสวัสดีครับ